ครับสวัสดีครับพี่น้อง นี่พอกันอีกเด้อมื้อนี้ เวลาพี่น้องมางานศพทาง กลุ่มใต้เฮาพี่ละ แต่ช่วงนี้ยัง โควิดเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็โควิด คนก็เบาบางไปธรรมดานี่ละ ยังเสี่ยงอยู่พี่น้อง แต่ยังรอเบิ่ง สถานการณ์รอบๆในงานเพิ่นเด้อพี่น้องเฮา
หมอไม่ได้ว่าเนาะก็หมอว่ามันแตก
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ฝากพยาบาลมาก ในหน่วยเนาะหมดแล้วเนาะ
โอ้วันไหนหมดกินข้าวบ่น้อยเนาะ ครับครับ
หัวใจเลย
เด้อพี่น้องตอนนี้ของในงานก็มีทางอสม.เพิ่นนะครับ มาวัดไทยนะครับ หาแนวล้างมือมาให้อาหารแมสก็ไว้ใส่นะครับพี่น้องป้องกันทุกคนมาในงาน ครับกำลังเตรียมความพร้อมกันพี่น้อง พอเพิ่นสินำ ศพขึ้นมา ไปฌาปนกิจกันมื้อนี้ ครับยางเขาคั่วจักน้อยเฮาพี่น้อง ทางครัวก็กำลังเตรียมอาหารการกินครับพี่น้อง กาแฟอ๋อ ครับ ผู้งานนะก็มันแม่ครัวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อาหารการกินสู่แขกไปใช่ไหม ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ ทีมงานกำลังรอหอดเวลาเด้อพี่น้องเนาะ กำลังรอหมุนขึ้นมาแป๊บนึงเด้อพี่น้อง หัวหน้าใหญ่นั่งยืดท้ายรถเฮาบ่ หัวหน้าใหญ่หันหน้ามานี่ หัวหน้าโชติเนาะพี่น้องหัวหน้าโชติ ทางพุ่นก็หลายๆคนล่ะพี่น้องฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคน ช่วงนี้ก็รอเวลาเนาะบ่ทันฮอดเวลาที่นำอีแม่เฮาออก ฌาปนกิจทางวัดศิริมงคลวนารามเฮา มานั่งโซเลซุบเจ้ากันล่ะพี่น้อง นั่ง มาหน้าลานพุ่นละบ่ทัน เห็นพุ่นละ ทางพี่ก็อีพ่ออีแม่เฮาล่ะพี่น้องโอ้แดดส่องเด้อ แดดส่องอยู่ช่วงนี้ นี่พ่อใดเนาะนี่ อีพ่ออีแม่เฮานี่ละมื้อนี้ ครับ พ่อหวางละ หัวหน้าหน่วยงานทุกคนเนาะพี่น้อง ครับห่างๆละพี่น้องห่างๆละช่วงนี้โควิดบ่ทันนี่ผ่อนคลายดอก ป้องกันตัวเองไปมันใส่แมสใส่หยังมา ล้างไม้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์พี่น้อง ฟังคำอีพ่อหวางเฮานี่ละ ก็อีพ่อสมศรีเฮานี่ละพี่น้อง ลูกหลานก็อยู่เป็นลูกเป็นเต้าเพิ่นมานี่ละในบ้านในเมืองเฮา ครับพี่น้องคอยติดตามเด้อฮอดเวลา ค่อยว่ากันต่อ ครับช่วงนี้ก็ทาง แม่อำนาจนะครับเพิ่นก็ส่งทีมงานมา ซอยการซอยงานบ้านเฮาพี่น้อง นี่ละเพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วละรอแต่พระคุณเจ้าเพิ่น เฮ็ดพิธีการทางเพิ่นเสร็จสิ้นก็สิย้ายศพอีแม่เฮาออกมาใส่รถนี่ละ แกออกไปทางไปฌาปนกิจทางวัดศิริมงคลวนารามเฮา ขออนุญาตเด้อทางอำนาจก็ได้ครับขอบคุณครับ ถ่ายทำเนาะพี่น้อง รถลามาส่องเพิ่นก็ แต่งเลยงดงามแล้วพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทำจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
จอดไว้โดนแล้วมันบ่ได้ใช้งานมันหัวก็ออกมาเมื่อวานมันลมเบิด
พี่น้องเนาะ บ่ทันได้เว้าแต่เรื่องกันแพนด้าซาวนี่ละ มื้อบุญนั่นเพิ่นสิ ตักบาตรจังหันก็สิมา ติดตามนะพี่น้องมื้อนี้เอางานอีแม่เฮามันแล้วไปก่อน มื้อต่อไปก็สิมาเอาแพนด้าซาวที่เฮามาซอยการซอยงานเพิ่น มาติดตามพี่น้องว่าท่านนี่ออกจากบ้านออกมื้อนี้ช่วงนี้ ครับช่วงนี้ก็กำลัง รอเด้อพี่น้องกำลังขนของออกมา ทั้งลูกหลานลูกเต้าก็กำลัง เตรียมงาน ลุกลุกลุก ลุกบอกหันหน้ามัน
ไอเต้บ่จีอันนี้ให้โอ้ย เจ้าไม่พี่
วะเอาลงนิดนึงก็ได้ โอเค ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ กำลังจี เอาศพพี่แมวขึ้นรถขึ้นล่าเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง กำลังจีเคลื่อนย้ายออกจากเฮียนจากซ่านละ ครับ แขกผู้มีเกียรติทุกคนก็ กำลังทยอยกันออกมาละพี่น้อง ครับ
ปัจจิมา นัง อนันตรปัจจิมานัง ปัจจิมานังอกุศล นัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย
ครับช่วงนี้ก็ฮอดบริเวณพื้นที่ในงานแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็แขกเรือในงานกลับมานะครับพี่น้อง อยู่ในพื้นที่นะครับ ขออนุญาตทุกคนนะพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน ครับประธานก็มาฮอดในงานแล้วพี่น้อง ทุกคนก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาเบิดแล้วพี่น้อง ก็คอยติดตามครับพี่น้อง ประเพณีเพิ่นเฮ็ดแบบใด นะครับก่อนอื่นก็ เพิ่นสิเอาศพนะครับตุเมมตะก่อนตามเชียร์พี่น้องก็จะเอา ศพเพิ่นไปทางเมมนะครับเนาะ คอยเบิ่งเอาพี่น้องเนาะ คือว่าประเพณีบ้านเฮา ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณนะครับทีมอสตชดนะพี่น้อง ผู้นำชุมชนต่างๆละฝ่ายต่างๆก็คอยช่วยเหลือกันพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งทั้ง พระสงฆ์เพิ่นว่าแบบเป็นพี่น้องเนาะแป๊บนึงนะครับ ก็พี่น้อง ทั้ง อันนี้เป็นประเพณีของชุมชนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทั้ง พระคุณเจ้าเพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้ว ศพก็นำมาเรียบร้อยแล้ว ทาง ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง ครบอยู่ในเต็มศาลาแล้วพี่น้อง นะครับเนาะ ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ ศพเพิ่นศพอีแมวมาเข้าหน้าเมมเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องกำลังเตรียมสิ่งเตรียมของทางพี่ละ
คุณธรรมนั้น อยู่พ้น เมืองผี
กำลังจัดสิ่งจัดของ
เหตุท่านที่
แผนกทางพี่เป็นแผนกทาง
ทำดี ดับแล้ว เราร่วมกันสร้างความดีเทิดเกียรติพระนา
คนเมมเด้อพี่น้องแผนกนี่คนเมม
มันจะเป็นทองแก้ว
เอา เสียงหัวหน้าใหญ่ตัวนี้
แก้วเมืองเรา
เด้ออันนี้ถือว่าประธานใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะเคารพยิ่ง เป็นท่าน
เออ
ประธานสโมสรเจ้าภาพ
บ่ ก็
ผู้นำชุมชนแขกผู้เกียรติ
ไปบูชาเอาไปบูชาเอา
ธรรมญาติมิตร ของผู้วายชนที่เคารพทุกท่าน
เออที่เผาที่ไปบูชาเอา
ก่อนอื่นก็แสดงความ
เอามาแม่ยัดมาเลยจะได้เกี่ยวก็เอามาแบ่งมาพี่โรดคอยบูชาน้ำเพิ่นน้ำอาจารย์เพิ่น
เสียใจกับครอบครัวของผู้วายชน ลูกหลานตลอดทั้งญาติมิตรทุกคนณบัดนี้
นะครับบ่ว่ากันช่วงนี้ อาจจะโซกันจักหน่อยพี่น้องให้โซกันแป๊บนึง
ในนามของเจ้าภาพขอกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่ชุมชนบ้านโคกกลาง ชุมชนบ้านโคกกลางทุกครัวเรือน ช่วยเอาใจใส่แบกรับภารกิจและให้กำลังใจกับลูกๆของผู้วายชน ขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนช่วยเหลือ องค์กรการกุศลต่างๆที่มอบและช่วยเหลือในส่วนต่างๆเพื่อเป็นการบรรเทา ความเดือดร้อนภาระงานต่างๆของเจ้าภาพ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพผู้วายชนเป็นผู้สูงวัย เป็นที่เคารพรัก ของลูกๆหลานๆตลอดห่วงหาอาทรของแขกผู้มีเกียรติที่มีต่อผู้วายชน จะเป็นบุญกุศลดลส่งให้ผู้วายชนสู่สัมปรายภพ บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ขออนุญาตนำทุกท่านได้ปฏิบัติศาสนพิธี ขั้นตอนต่างๆเป็นพิธีสงฆ์และหลังจากนั้น
ขอเชิญพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคน พนมมือ รับศีล อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา
ภวันตุเต
ขึ้นใหม่ได้ แต่ความตายไม่กลับฟื้นคืนถอยหลัง เหลือเพียงคุณความดีมีพลัง สิ้นกายยังปรากฏ ไม่หมดนาน นมัสการพระครูสุวรรณธรรมปทีป เจ้าวาดวัดด่านสันติธรรม พระเถรานุเถระทุกรูปทุกนามด้วยความเคารพอย่างสูง กับเรียนท่าน สมบททองคำ อดีตสมาชิกสภาจังหวัดบึงกาฬอำเภอโซ่พิสัย ท่านรองธงชัยคำภูจูม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพู ท่านผู้นำชุมชน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพ กระผมนายเรืองฤทธิ์หงส์ประสิทธิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพู ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่บัวผันหารนนแดง และฌาปนสถานวัดสิริมงคลวนารามแห่งนี้ ร่วมกับพระครูวรเชษฐ์บาทชาลี ข้าราชการบำนาญประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลสีชมพู คุณพ่ออุทัยพิมพ์วัน อดีตผู้ช่วยหมู่ที่ 6 และฝ่ายพิธีการอันประกอบไปด้วย ผู้ช่วยอุทุมพรอ่อนสา ผู้ช่วยถึงคนเยี่ยม ผู้ช่วยยุพินฟองไทยสงฆ์ ผู้ช่วยวีรพันธ์จันฝ่าย คุณพัชรินหานจริง เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสีชมพู สำหรับพิธีการในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบซองซับน้ำตาหรือเงินช่วยเหลือนะครับให้กับครอบครัวของผู้วายชน โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญเป็น กองทุนฌาปนกิจหมู่บ้านโคกกลางทั้ง3หมู่ครับหมู่6หมู่13หมู่14มอบซองซับน้ำตาครับจำนวน 17,120 บาทนะครับโดยผู้ช่วยวีรพันธ์จันทร์ฝ่าย จะเป็นตัวแทนมอบเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเป็นฌาปนกิจอสม.อำเภอโซ่พิสัย มอบซองซับน้ำตาจำนวน 199,677 บาท โดยคุณพ่อเลียมวิลาศรีนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเป็นร้านชายน้อยมินิมาร์ทนะครับมอบซอง ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ กองทุนสวัสดิการ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเป็นกองทุน ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ ครับต่อด้วยนะครับทุนสาธารณประโยชน์ของกองทุนบ้านหมู่ที่ 6 อีกจำนวน 1,000 บาทนะครับ2รายการนะครับ ขอบคุณครับ ศูนย์สงเคราะห์ราษฎรบ้านโคกกลางหมู่ที่ 6 ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับผอ.นพดล ขอบคุณครับ คงจะครบถ้วนแล้วนะครับ มอบซองสังฆทานกับครอบครัวผู้วายชนเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณครับ ครับทางเจ้าภาพนะครับ ขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับ ต่อไปนะครับคุณพ่ออุดมจันป่านะครับตัวแทนวัดดานสันติธรรมครับเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับคุณพ่อฉลาดปราโสดาครับตัวแทนวัดป่าสามัคคีธรรมเรียนเชิญครับ
ผู้ไม่ผู้ไม่ ผู้ไม่เลย ผู้ไม่ผู้ไม่ เฮ้ย <laughs> ของ ไหว
ต่อไปนะครับคุณพ่อพรหมาเรืองจรัสนะครับตัวแทนวัดภูดินนะครับเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับ คุณพัชรินทร์หานจริงนะครับตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสีชมพูครับเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับ คุณครูวิมลศรีสิงห์ครับตัวแทนโรงเรียนบ้านโคกกลางเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณทางเจ้าภาพนะครับที่ มีจิตเป็นสาธารณกุศลนะครับมอบพัดลมนะครับ ครบถ้วนแล้ว เรียนเชิญพ่อครูทองดีพรมแพง ข้าราชการบำนาญวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่กว้างพรมแพงวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่หนูเรียบโพสีนะครับวางซองปัจจัย เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่ทองสุขบุริพัฒน์นะครับวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่คำใสพิมพ์สอนวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณพ่อชัยวัฒน์โพสีวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่สมรโพสีวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่บัวภาคำภูจูมวางซองปัจจัย เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณแม่ทุเรียนโพสีวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญ คุณสุขันหานโนนแดงวางซองปัจจัย เรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณสิมลีหานโนนแดงวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณวิรวรรณยิบเช่นวางซองปัจจัยเรียนเชิญครับ พระคุณเจ้าองค์เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรเปิด กราบนิมนต์พระธิการมนูฐานวิโร เจ้าวาดวัดสิริมงคลวนารามเป็นองค์พิจารณา กราบนิมนต์ครับ ในระหว่างที่พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอทุกท่านได้ประนมมือ น้อมจิตอธิษฐานส่งบุญกุศลไปถึงผู้วายชน เชิญครับ
ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเฮามาทำงานมื้อนี้เนาะ
จ้าจ้า
ครับครับ
ครับโอกาสนี้ทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ
ขอ สวัสดีเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับที่เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ขอบพระคุณ
จ้าจ้าจ้า
คลิปหน้าพอกันไหม
คุณพ่อสมเด็จทองคำนะครับอดีตสมาชิกสภาจังหวัดบึงกาฬ ขอบพระคุณ